สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับพี่อาร์ตสวัสดีครับพี่นุช
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผ ม
วินวันนี้นะนุชมีกรมาฝากพี่อาจและพี่วินด้วยแหละ
โอ้โหพี่นุชกำลังอยากได้อยู่พอดีเลยไอ้กรเนี่ย
อยากได้เหรอ
เออนี่ประตูกรชำรุดอยู่
โอ้ยไม่ใช่กรประตู
อ้าวแล้วกรอะไรอ่ะ
กรแปด
อ๋อกรแปด
อืม
อ๋อ
อืม
เอาเลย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 ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
ไหนไหนไหนว่าไงว่าไงกรพี่นุชอะ
กุหลาบแดง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก ใช่จะบอกความรักมากแค่ไหนเพียงกุหลาบแดงดอกหนึ่งจากดวงใจ ความหมายให้ไว้แทนรักปักในสวง
โอ้โห
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาอีกเอา
เอาอีกเอาอีกพี่นุช
เอาอีกเหรอ
อีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
อีกเลย
สักวากุหลาบดีต้องมีหนามเหมือนโฉมงามพร้อมพังดังนางหง เมื่อถึงยามดอกแย้มพมรลงความดีคงเหมือนหนามป้องกันภั
เยี่ยมนะเอาอีก
เอา
ย
เอาอีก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 
อีกโอ้โหกำลัง
ไม่มี
เอาอีก
อิน
แล้ว
อ่ะโอ้
เลยฮะ
ไม่มีแล้วท่องมาแค่นี้แหละอืม
หมดแล้วเหรอ โอ้โหพี่นุช ที่ฟังมาเห็นมีแต่เรื่องกุหลาบกุหลาบทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ้าก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก
อ้าวแล้วผม
เอาเลย
ทำไมเดือนนี้ต้องเป็นเดือนแห่งความรักด้วยอ่ะ
ก็เป็นประเพณีของฝรั่งเขาเดือนนี้
แล้วทำไมต้องเป็นประเพณีของฝรั่งอ่ะทำไมไม่เป็นประเพณีไทยอ่ะ
ก็เห็นว่าประเพณีของฝรั่งเขาดีไงมีการมอบดอกกุหลาบสีแดงกันด้วยอ่ะ
แล้วทำไมต้องใช้กุหลาบสีแดงด้วยอ่ะ
กุหลาบสีแดงอ่ะเป็นกุหลาบที่แทนความรักไง
งั้นผมใช้สีเหลืองได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ไม่ได้สีเหลืองไม่ได้ ต้องใช้สีแดงเท่านั้น
สีเหลืองก็ไม่ได้ใช้สีแดงเท่านั้นเหรอ
ใช่ใช้สีแดงเท่านั้นสีอื่นก็ไม่ได้
โอ้ไงพี่นุช อย่างนั้นดอกอุตภิษก็ใช้ได้สิ
อืม
แดงกัน
ใช่
หืมพี่อาจดอกอุตรพิษ
เออ
เอาไว้ให้แฟนพี่เธอโอ้ยถามอยู่ได้
เอา
โอ้ถามแค่นี้โกรธว่ะ
เออไม่น่าถามนิดเดียวเองเออไม่น่าเลย
อืมไม่น่า ไม่น่าโกรธเลยไม่น่าเลย
ไม่ไม่น่าถามเขาเลย
ท่านผู้ชมครับลุงชินและสามคนสยามปันสุขชุดไทยวัยเก๋า วันนี้เรามากันที่โรสพาร์ควังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุด checkpoint ให้ทุกเพศทุกวัยมาชื่นชมความงามของดอกกุหลาบกัน ยิ่งช่วงสำคัญวันสำคัญวันดีๆเช่นวันแห่งความรักวันเกิดวันครบรอบแต่งงานแหม จะโรแมนติกทั้งทีจะพากันมาเป็นคู่จะมาดูความสวยงามของดอกกุหลาบ ยิ่งหน้าหนาวแล้วก็ สยามปันสุขชุดไทยวัยเก๋าเขารับประกันครับแต่สำหรับภาพที่นำมาเสนอวันนี้เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนสำคัญของคนมีรักครับ โรสพาร์ควังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา แหล่งรวมกุหลาบจากต่างประเทศหลายสายพันธุ์หลากชนิดสารพัดสีบางคนคิดว่ากุหลาบที่ปลูกมีแต่สีแดง ไม่ไม่ไม่ใช่ครับสีอื่นๆก็มีนะครับ มีทั้งชนิดที่มีดอกใหญ่ดอกเล็ก อีกทั้งกุหลาบบางสายพันธุ์ที่ปลูกไว้บางชนิดดอกไม่ใหญ่แต่กลิ่นนะสิครับหอมหอมจริงๆ สยามปันสุขชุดไทยวัยเก๋าพวกเราคิดว่า คงจะมีสักดอกที่สามารถทำให้ผู้มาเยือนโรสพาร์ควังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา แห่งนี้ประทับใจ
อือหือหอมจริงๆค่ะ โอ้ย เหลือเชื่อเหลือเชื่อ
สาธุเจอ สาธุเจอตัวพึ่ง
เฮ้ยหอมมากหอมเหมือน
เปิดแมสดมเลยเหรอพี่นุชทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นกุหลาบอะไรที่ถึงจะต้องมาดมอย่างนี้
ก็อยาก กุหลาบพันธุ์นี้นะคะเป็นกุหลาบที่เขาใช้ทำหัวน้ำหอม
ฮะ
หอมมากจริงๆค่ะ
เขาเอากุหลาบเนี่ยไปสกัดทำน้ำหอมเหรอ
ใช่ค่ะกลิ่น
อุ้ยนั่นมันต้องฝรั่งเศสแล้วเมืองไทยมีเหรอ
เมืองไทยก็มีค่ะที่เขาไปทำไงคะแล้วก็ไปใส่ตู้เสื้อผ้าไปทำขวดที่แบบเล็กๆที่เป็นยี่ห้อของตัวเองอะค่ะเนี่ยหอมมากหอมจริงๆไม่เชื่อถามพี่อาจพี่วินได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ดอกกุหลาบหลายสายพันธุ์ <laughs> ทำไมถึงสวยจริงๆเลยนะ อากาศก็ร้อน แล้วทำไมกุหลาบไม่ตาย ทำไมออกดอกได้ตลอดปีที่โรสพาร์ควังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ก็เขาใส่ใจไงเขาดูแลกันอย่างดีจริงจริงๆนะมีผู้ชำนาญงานดูแลกันเป็นทีมมีแบบแผนการบำรุงต้นบำรุงดิน ก็ทำกันมาเป็นสิบปีแล้วจะไม่เก่งได้อย่างไรจริงไหมท่านผู้ชม ว่างเมื่อไรก็พากันมาชมเปิดบริการทุกทุกวันจ้ะ
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนและลูกหลานทุกๆคน ใน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เราก็มี วันวาเลนไทน์นะ ซึ่งบางหลายคนก็คงจะได้ ส่งความรักนะไปถึงบุคคลที่เรารักที่เรา ผูกพันกัน ซึ่งบางคนนั้น ความรักอยู่ในหัวใจแต่ว่าตัวเราก็อาจจะอยู่ห่างกัน อยู่กันคนละประเทศก็มีนะอยู่กันคนละจังหวัดก็มี เพราะด้วยชีวิตของเราก็เปลี่ยนไปมาก บางคนก็มีครอบครัวแต่งงานมีลูกแต่ตัวเองก็ต้องไปอยู่คนละจังหวัดกับลูกกับภรรยา เพราะเราต้องทำงาน บางคนก็เป็นข้าราชการก็ไปทำงานต่างจังหวัดเดือนหนึ่งก็ได้กลับบ้านครั้งหนึ่ง หรือบางคนดีหน่อยก็อาจจะได้กลับวันเสาร์วันอาทิตย์ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้อง ปรับตัวนะวางแผนกันเอง นะว่าเราจะ ปฏิบัติอย่างไรทำอย่างไรแต่ก็โชคดีถึงแม้ว่ากายเราจะห่างกัน แต่ในมือเราไม่ห่างเลยมือถือเรา ส่งข้อความบอกความรักได้ทุกเช้า กับคนอื่นๆอันนี้คือข้อดีญาติโยม ยิ่งถ้าหากว่าเรามีครอบครัวนะ มีภรรยามีลูกนะ เราก็ควรจะแสดงความรักให้ความรักกับลูกกับภรรยา ด้วยวิธีการที่มัน เหมาะสมในปัจจุบันนี้ก็คือเรามีโทรศัพท์ ตื่นเช้าขึ้นมาบางคนก็เช้ามาก็โทรปลุกลูกนะ คุณพ่ออยู่คนละจังหวัดกับลูกนะกับแม่ แต่พ่อก็ ทำหน้าที่ในความเป็นพ่อ ปลุกทั้งลูกให้กำลังใจคุณแม่ดูแลลูกๆอันนี้เป็นเรื่องที่เราทำได้ญาติโยม ไม่เฉพาะลูกภรรยาพ่อแม่เราก็เช่นเดียวกัน บางคนก็เล่าหลวงพ่อฟังว่าตื่นเช้ามาเขาต้อง โทรหาพ่อหาแม่ทุกวัน บอกรักพ่อแม่ทุกวันถามพ่อแม่ทุกวันกินข้าวหรือยัง กินข้าวเยอะๆนะ นี่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของความรักญาติโยม วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหลายคนก็คงได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อคนที่ตัวเองรักแต่บางคนก็ ไม่ได้ทำเพราะว่า สภาพเราตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากกับเรื่องเศรษฐกิจ เงินทองก็ไม่ค่อยจะมีใช้จ่ายกัน ก็ขอให้เราอดทนไปอีกสักระยะหนึ่งนะยังไงเราก็ต้องเข้าใจความจริงก็คือทุกอย่างมันมีขึ้นมีลงญาติโยม จะให้อะไรมันเป็นคงที่ดีไปตลอดกาล สำเร็จทุกวันมันก็คงเป็นไปไม่ได้ ธรรมดาของชีวิตมีสุขมีทุกข์มีสมหวังผิดหวัง มีสรรเสริญมีนินทามี ได้ลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนี่คือโลกธรรมญาติโยมดังนั้น อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ขอให้ เราดูแลหัวใจของเราให้ดีให้มีความรัก ที่มั่นคงเข้มแข็ง มันจะมีพลังพลังสู้เพื่อบุคคลเป็นที่รัก อันนั้นก็เป็นเรื่องของ วันวาเลนไทน์ทุกกุมภาสิบสี่กุมภาก็ พวกเราก็ได้ทำกิจกรรมดีๆแต่ปีนี้อาจจะซบเซาไปบ้างก็ไม่เป็นไรญาติโยม เรายังมีความหวังนะอย่าได้หมดสิ้นความหวังขอเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะ
ท่านผู้ชมคะขณะนี้เราอยู่กันที่ฟอร์พาร์ค
ไม่ใช่ ฟัง accent นี่เขาเรียกว่า
เออ
ฟอร์ค
โอ้โห
คนไทยเขาเรียกว่าฟอร่าปาร์ค
แหมก็ก็ถูกทั้งสามคนนั่นแหละพี่อาจพี่วินที่นี่นะคะมีดอกไม้นานาพันธุ์มากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันอ้าวพี่อาจพี่วินจะรีบไปไหนกันนะโอ้ยสงสัยจะรีบไปดูดอกไม้กันค่ะท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อีกสถานที่ที่ท่านมาแล้วต้องมาอีก ก็ที่นี่แหละครับฟลอราพาร์ควังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาบรรยากาศดีดีดอกไม้นะสวยๆมีเยอะจริงๆเลยครับพวกเราชอบดอกสีส้มที่อยู่บนต้นสูงนั่นแหละเขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ละ ชอบชอบมากจริงๆนะครับพี่วินนะเขาบอกว่าชื่อดอกแคแสดพี่อาจบอกว่าชื่อดอกจาน โอ้ยไม่รู้จะเชื่อใครไม่ไม่เรื่องชื่อไม่เป็นไรไม่บินปัญหาแต่ดอกนะมันสวยจริงๆนะครับสวยสวย ถัดมาอีกนิดก็มีแต่ดอกไม้สวยจับใจ มองไปทางไหนก็สวย นั่นดอกสีแดงก็มีแฮะชอบละสิชอบจริงๆเดินดูเฉยๆนะแหมไม่ได้ละครับทนไม่ไหวต้องเก็บภาพเก็บภาพดีกว่าเก็บภาพเก็บภาพเก็บบรรยากาศไปอวดเพื่อนๆทางบ้าน จะนั่งถ่ายรูปยืนถ่ายรูปก็ตามสบายเถอะนะครับหรือจะถ่ายรูปอย่างพวกเราก็เอาเถอะเอาเอาเอาที่สบายใจ แต่อย่าสร้างความเสียหายให้ดอกไม้และสถานที่ก็แล้วกันนะครับขอร้องของเขาสวย ดอกไม้น่ะจะมีคุณค่าเมื่อเวลาที่อยู่บนต้น พี่นุชน่ะเขาว่าอย่างนั้นจริงๆจ้า
เราข้ามมาถึงเดือนกุมภา เดือนกุมภาก็จะมีวันที่สำคัญ สองวันเป็นอย่างน้อยที่หลวงพ่อก็อยากจะพูดถึง เพื่อเราได้เข้าใจ วันแรกที่เป็นวันสำคัญมาก วันหนึ่งในชีวิตของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอยู่ในโลกนี้ก็ต้องมีความรัก เราเรียกวันแห่งความรักว่าเป็นวันวาเลนไทน์ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่หัวใจเราก็ต้องการความรัก เด็กต้องการความรักจากพ่อแม่ เช่นเดียวกัน เด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งหลายก็ต้องการความรัก ซึ่งกันและกัน คนที่อยู่ในโลกนี้โดยที่ ทั้งไม่รู้จักความรักและไม่มีความรักนี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ เมื่อวันวาเลนไทน์ใกล้จะมาถึง คนที่อยู่ในห้วงเวลาของความรักที่เข้มข้นก็มักจะทำกิจกรรมมากมาย บางช่วงก็ มีความรักที่ เบิกบานเบ่งบาน เราก็มักจะทำกิจกรรมอะไรพิเศษ โดยเฉพาะกับคนที่เรารัก ในยุคสมัยก่อนนู้นถ้าย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วเนี่ย ยุคนั้นเรายังไม่มีโทรศัพท์มือถือกัน เวลาวันแห่งความรักเราก็จะไปสรรหาซื้อ ดอกกุหลาบบ้างอะไรบ้างที่มีลักษณะเป็นการบอกถึงความรัก บางทีเราก็ไปหาการ์ดอวยพร วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักมีรูปหัวใจเป็นหลัก และมีสีก็คือสีแดงนะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญเหมือนกับสัญลักษณ์ของความรัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกของเรากับวันวาเลนไทน์ก็ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆญาติโยม ซึ่งอันนี้คงไม่ต้องอธิบายสำหรับคนที่มีอายุมากนะ เราเข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น และรู้จักความรักมากขึ้น ใน ภาษิตทั้งหลาย ก็มีอยู่ประโยคหนึ่งที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แล้วก็เป็นความจริงที่เราสามารถพิสูจน์ได้เห็นได้ ทำไมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เมื่อเรารักใครหรือรักสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็จะ เป็นทุกข์กับสิ่งของเหล่านั้นหรือคนเหล่านั้น สิ่งของที่เรารักถ้า เสียหายไป ถูกลักขโมยไป หรือแม้กระทั่งแค่ถูกคนอื่นมาหยิบยืมไปเนี่ย เราก็เป็นทุกข์ใจแล้ว ทุกข์เพราะความ กลัว กลัวจะพลัดพรากกลัวจะสูญเสีย ดังนั้นมนุษย์เราจึงพยายามที่จะ ครอบครอง สิ่งอันเป็นที่รักเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนานที่สุด ซึ่งการที่คนจะ มีความสุขกับการครอบครองก็ต้องมีวิธีการที่ดี วิธีการที่เหมาะสมที่ทำให้เรา อยู่กับสิ่งที่เรารักหรือคนที่เรารัก ได้อย่างมีความสุข แต่สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ต้องมีความพลัดพรากเป็นธรรมดา ในปีสองปีที่ผ่านมานี้เราก็จะเห็นได้ชัดเลย เพราะโควิดก็ได้มาพรากบุคคลนั้นเป็นที่รัก ของพวกเราไปมากมาย แต่เราจะไปโทษโควิดก็ไม่ได้ เพราะโควิดก็คือสภาวะธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ ซึ่งเราก็ เป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆของโลกมนุษย์ใบนี้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็จึงเป็นเรื่องธรรมดานั่นเองญาติโยม ความรัก ก็ทำให้เราต้องเป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจกับการพลัดพรากและสูญเสีย สิ่งอันเป็นที่รักหรือว่าบุคคลเป็นที่รัก และตลอดชีวิตเราก็ หนีไม่พ้นในเรื่องของความทุกข์จากการ พลัดพรากการสูญเสียสิ่งอันเป็นที่รักหรอก แต่โดยสรุปแล้วเนี่ยหลวงพ่อคิดว่าถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตอยู่ และเราก็เป็นคนธรรมดาทั่วๆไป เราจะต้องใช้ความรักให้เป็นประโยชน์นะ ความรัก ที่เป็นความรักพอดีพอดี ที่ภาษาพระท่านก็จะเรียกว่า ความเมตตาความรักความปรารถนาดี ที่อยู่ในจุดที่ เราจะไม่ต้องเป็นทุกข์มากเกินไป ความรักความปรารถนาดี ทำให้เรา สามารถที่จะอยู่กับสิ่งต่างๆได้อย่างมี ความสุขมากกว่าความทุกข์ แต่ในวันแห่งความรัก สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะ ผ่านพ้นยุคสมัยที่ต้องมาเขียนการ์ด อวยพรส่งให้คนอื่นเดี๋ยวนี้เราก็ ใช้ความทันสมัย ใช้เทคโนโลยีส่งความรักส่งข้อความต่างๆผ่านทางมือถือก็ได้นะ ในวันแห่งความรักก็ขอให้พวกเราทุกคนได้ใช้เวลาและโอกาส และก็ขอฝากว่าจงดูแลคนที่เขารักเราที่สุดให้ดี ญาติโยมก็คงคิดได้ว่าใครคือคนที่เขารักเราที่สุด
กุหลาบต้องมีใบ หัวใจต้องมีรัก ก๋วยเตี๋ยวต้องใส่ผัก ถ้ามีรักต้องใส่ใจ
พูดจะขนาดนี้ถ้าจะหิวอะดิ
สงสัยถ้า
อืมนิดนึง
ท่านผู้ชมครับ รายการสยามปันสุขเดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการ ความรักเป็นสิ่งที่ดีและสวยงาม ฉะนั้น เราควรจะมอบความรักให้กันในทุกๆวัน วันนี้เราสามคนชุดไทยวัยเก๋าขอลารายการไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ณจุดจุดนี้นะคะ เรียกได้ว่าไม่มีใครน่าอิจฉาเท่าเด็กมหิดลอีกแล้ว ก็เพราะว่านัตตี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันเจ๋งๆ อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน นั่นก็คือ V มหิดล